สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan บรรยากาศอยู่สวนหลังเฮือนเด้อจ้า พี่แดดกำลังออกค่ะ อากาศดีดี อากาศดีพี่นกก็ร้องเพลงเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นๆเด้อค่ะ ลมเย็นๆอากาศดีๆเนาะค่ะเนาะ แดดออกแดดแดดบดแดดก็ตามสภาพอันก้อนเมฆว่างั้นเถอะปะก้อนเมฆหนาเพิ่นก็รับรับก้อนเมฆไปเนาะค่ะเนาะพ้นจากก้อนเมฆก็เป็นแสงแดดสะอันส่องแสงงามตาอบอุ่นค่ะ มีแฮงมีแฮงมาค่ะก็พ้อกันกับเอื้อย Tutaphafan ก็คลิปสไตล์เดิมเนาะค่ะเนาะสไตล์แม่บ้าน พามากินกาแฟค่ะฟังเสียงเปิดหม้อกาแฟซะก่อนเด้อนี่เทเลยค่ะเทเลยค่ะเนาะชีวิตนี้เป็นของเราแม่นบ่ทำเองเด้อค่ะบ่มีผู้มาเฮ็ดให้เด้อค่ะอยากมีความสุขก็ทำเองเนาะค่ะอยากมีทุกข์ก็ทำเองแม่นบ่คะอยากยากก็ทำเองอยากง่ายก็ทำเองแม่นแนะอ่ะก็เว้ากันตรงๆเลยค่ะเนาะอะโอ้ยหอมขนาดค่ะ <coughs> อันดับแรกคือเอื้อยนภามาหูบกาแฟค่ะมีแฮงมีแฮงเด้อจ้า <coughs> เสียงเพื่อนบ้านเพิ่นนั้นเอ็ดบ้านค่ะ ทำบ้านใหม่หมดเลย เฮ็ดมาหลายเดือนแล้วเด้อค่ะ ทำมันเนอบ้านสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะหน้าบ้านหลังบ้าน ปรับใหม่หมด ก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีบริษัทนั้นมาทำให้เพิ่นเนาะค่ะ เออว่าประมาณครึ่งปีแล้วมั้งทำมานี่ <coughs> ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ซื้อบ้านใหม่ก็เอาทำตามสิ่งที่ตัวเองอันชอบแม่นบ่คะ คนก่อนที่เพิ่นอยู่ก็มันก็เป็นแบบสไตล์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ้านเผอบ้านมันว่าเรือนเผอเรือนมัน คนซื้อใหม่ก็ ซื้อแต่ตัวบ้านเนาะค่ะเนาะ อันที่ว่าข้างในก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบใจ ไปตุ๊กตาก็ไปส่งอันหลานสาวมาแต่โรงเรียนเมื่อกี้นี่ค่ะ มื้อนี้เพิ่นมีการยินกีฬา เพิ่นก็เลยบอกว่ามื้อแลงนี่ตอนสักทุ่มครึ่งฮอด ทุ่มครึ่ง ทุ่ม ทุ่ม เออ ทุ่มฮอดสองทุ่มครึ่ง แม่นบ่คะ ทุ่มครึ่ง บ่ทุ่มหนึ่งฮอดสองทุ่มเพิ่นสิโรงเรียนเพิ่นสิอั่นจัดงานของเด็กน้อยดอกค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ต้องไปส่งตอนแลงเพิ่นบอก ก็เป็นงานอันรื่นเริงเนาะค่ะเนาะงานร้องเพลงร้องเพลงตามสไตล์อันของเด็กวัยอันวัยรุ่นน้อยว่างั้นเถอะปะ เมื่อเช้าไปแล้วพากันร้องเพลงค่ะ ผู้เอ่อม้าวิ่งกลับกับผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมกับ Make in Thailand ร้องได้หมดแล้วค่ะ ทั้งสามเพลง <laughs> อย่างว่าร้องไปกับเอ้ยตุ๊กตาเสียงดังอันเจี๊ยวจ๊าวเด้อค่ะมื้อเช้านี้เพราะมันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะโรงเรียนก็บ่ไกลปานเลยค่ะ อันย่างไปก็ประมาณสัก ถ้าย่างช้าๆก็สิบ สิบฮอดสิบสองนาทีนี่ล่ะเอ้ยว่าก็ม่วนค่ะร้องเพลงสามเพลงจบฮอดโรงเรียน <laughs> เสียงดังนี่คนก็เหลียวมาเบิ่งว่าอันนี้เพิ่นเอ็ดตะเลอเนี่ยก็ม่วนไปอีกแบบ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะความสุขอันความสุขวัยเรียนว่าหั้นเถาะไปวัยอันวัยอันวัยรุ่นน้อยเนาะค่ะเนาะความสุขของวัยรุ่นนั้นเด็กน้อยว่านั้นเถอะก็แฮปปีไปตามอันสไตล์เพิ่นน่ะค่ะอันนี้ก็แฮ่งเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะคลิปพามากินกาแฟมื้อนี้เอื้อยอยู่เรือนเด้อค่ะเอื้อยอยู่เรือนก็เอื้อยสิลงอันถ่ายคลิปลงหลายคลิปอยู่อันนี้ก็บอกไว้เนาะก็จะเพราะว่าอ้าเราลงแต่แท้ลางเทื่อก็ถ่ายอันนั่งคุยกันเนาะค่ะแบบหั้นแบบนี้จักหน่อยพอเอื้อยกันอีกเท่าเหลือสามวันวันพุธหน้านี่เอื้อยก็ไปแล้วค่ะไปล่องเรือแล้วยาวไปเลยเป็นหลายเดือน <coughs> ก็เตรียมหั้นเตรียมนี้เนาะค่ะเนาะของเอื้อยก็ซื้อมามื้อนี้ก็เย็นออกไปซื้อของอันหน่อยหนึ่งค่ะก็เก้อๆเรือนนี่ล่ะเมื่อวานนี้ก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยก็บ่ติล่ะค่ะหมดอันหนึ่งต่ออันหนึ่งว่างั้นเถอะปะเอื้อยเอื้อยก็ของเอื้อยก็เตรียมพร้อมหมดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเอื้อยน่ะมาเอาอันของที่กระจุกกระจิกที่ว่าเอื้อยต้องเอาไปนำนี่เอื้อยก็ต้องมาเตรียมอีกเทื่อแล้วก็เอาเสื้อรถไว้แล้วก็น่ะวันนั้นเสาร์หรือวันอาทิตย์นี้ก็เอาไปนำค่ะก็ไปจัดจัดอยู่นำเรือเนาะค่ะเนาะมันก็เมื่อวานเอื้อยก็ไปกับแฟนเอื้อยก็ไปแต่งห้องนอนค่ะจัดที่นงที่นอนเนาะค่ะเนาะของเอาไปก็จัดเข้าตู้เข้าเตอเสียค่ะบัดนี้ก็อาทิตย์ที่น่ะฮอดนี่มื้อสองมื้อนี่ก็เอื้อยก็น่ะเอาของไปใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ค่ะแล้วก็วันพุธวันพุธก็คงสิเป็นตอนแลงๆนะคะตอนแลงๆก็ไปค่ะก็วันนี้ก็ยาวไปเลยล่ะค่ะยาวยาวไปอันหลายเดือนอยู่ก็ไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะต่างได้ไปก็ไปสองคนเด้อค่ะไปกับเอื้อยตุ๊กตากับแฟนกับแฟนเอื้อยสองคนก็ล่องเรือไปฮอดถ้าว่าบ่มีปัญหาบ่มีแต่เลยติดขัดก็ไปฮอดฝรั่งเศสตอนใต้ค่ะก็ถึงว่าใช้เวลาหลายเดือนว่างั้นเถอะปะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะก็มันเป็นความอันสุขนะคะความความฝันว่างั้นเถอะไปความฝันตั้งแต่วัยอันเป็นสาวอ้อๆก็ได้มาฮอดยืนอยู่ตรงที่ตัวเองอยากต้องการทำก็ถือว่าเป็นความภูมิใจค่ะเอยสำหรับเอยตุ๊กตาพาฝันค่ะลางเทื่อสิเว้าหลายลางคลิปก็อาจสิมีอันเว้าแบบนี้หลายคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะก่อนเอยน่ะไปเพราะว่ามันเก้อแล้วซี้เนี่ยค่ะก็ใส่ให้ฟังค่ะอันกระจุกกระจิกก็เมื่อวานนี้เอยแฟนเอยก็เตรียมหั้นเตรียมนี้เนาะค่ะเนาะที่ว่ามันต้องจ่ายหั้นจ่ายนี้ว่างั้นเถอะไปทางอินเทอร์เน็ตแต่เพิ่นก็เตรียมของเพิ่นดอกเอยก็บ่ได้ยุ่งนำเพิ่นดอกค่ะแต่เพิ่นก็บอกเอยก็ถือว่าสมบูรณ์ค่ะบ่มีแต่ติดขัดก็มีแต่การเดินทางก็ ความสุขก็ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะถ้าเราบ่ทำบ่ถ้าเราบ่หัวเราะบ่เตอกับคนอื่นก็เฮ็ดให้เราบ่ได้แม่นบ่คะ <laughs> อันนี้แฮ่งใช้ให้ฟังค่ะม่วนๆเด้ออะคลิปกินกาแฟหมดแล้วก็หมดไปถ้วยหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆก็เราจั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเอื้อยตุ๊กตาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่เข้ามาทักทายค่ะที่เข้ามาวับๆแวมๆเบิ่งนำช่องเนาะค่ะเนาะอยู่นำอันถ้าเปิดขึ้นมาเห็นอันขึ้นเอออันนี้เอื้อยตุ๊กตาพาฝันซี้ค่ะก็บ่เบิ่งจนจบเอื้อยก็บ่เว้าค่ะบ่บ่ว่ากันบ่มีการเว้าค่ะแค่ได้เห็นอันทักทายกันอันตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะหรือว่าตอนเหลือกระดาของมื้อก็มีความสุขแล้วค่ะแค่ได้ว่าเอออันนี้หน้าเอื้อยตุ๊กตาหน้าเราเป็นแบบนี้เราเว้าภาษาญ้อให้ฟังแม่นบ่ค่ะก็เอื้อยก็ happy ค่ะสำหรับสไตล์ของเอื้อยเด้อจ้ะเด้อคันผู้เหลือมักก็มาไปอันเที่ยวนำกันค่ะถ้าพูดเลยว่าโอ้มันซ้ามันเยิบมันเตอเราเป็นวัยรุ่นเด้อเราค่อยบ่อันนั้นก็เอื้อยก็บ่เป็นเตอค่ะหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันคนนำโลกนี้มีเยอะมากค่ะเนาะแต่บ่แม่นแต่เมืองบ้านเราเด้อค่ะหลายประเทศค่ะต่างประเทศเราก็เข้าไปทักพันแม่นบ่ค่ะกรณีเอื้อยนี่เอื้อยก็พันพันก็มาทักเราเนาะค่ะเนาะถึงสิบ่เข้าใจภาษาแต่ว่าถ้าเบิ่งกันก็อย่างคลิปเอื้อยนี่กินกาแฟเพิ่นก็เอออีนายนี่เราพามากินกาแฟถ้วยกาแฟเราถ้วยใหญ่ๆเพิ่นก็เขียนมาเราก็รู้ว่าโอ้เพิ่นก็เบิ่งเราถึงเพิ่นเบิ่งบ่จบเพิ่นก็มีอันข้อติชมว่าอันเออเรากินกาแฟถ้วยใหญ่เออคักเนาะหรือว่ามันใหญ่ไปก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะเอื้อยเอื้อยบ่เว้าเตอค่ะแต่เอื้อยอันมีความสุขที่ได้ทำคลิปแล้วก็ happy ที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อแล้วก็เฮ้อมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อใหม่แม่นบ่ค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ